โอ้โห สแต็กอะไรขนาดนี้ ไอซี่ย์สะแตกไปเรื่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านยำปูเลสเบี้ยนนะคะ พัทยานะจ๊ะ ไปดูกันดีกว่าว่าเมนูแซ่บๆมีอะไรบ้างค่ะ
ขึ้นชื่อเลยเนาะไก่ย่าง
มาต้องสั่ง
ไก่ย่างมีความหมักเข้าเนื้อย่างหนังกรอบๆอร่อยมากค่ะ
ลืมบอกว่าจานนี้ประมาณ300บัดนี้เขาสิมาลองอันนี้เด้อปูได้บัดนี้
ส่วนปูของเขาก็สดมากเลยทีเดียวค่ะ
เนื้อปูเป็นก้อนออกมาเลย
ขอยกนิ้วให้เลยค่ะกินสองคนใช่ไหมเนี่ยกินสองคนใช่หรือเปล่าเกลี้ยงเลย ทางร้านมีป้ายขอเตือนไว้นิดนึงนะคะ อย่าเร่งตอนย่างไก่นะคะไม่งั้นจะไม่อร่อย ท่านใดสนใจอยากมาชิมนะคะ ปักหมุดมาได้เลยค่ะ ข้อมูลก็อยู่ในเพจจ้ะ
คนเขาอยู่กรุงเทพอยู่อะไรกันก็มารีวิวกันฉ่ำเลยกูอยู่พัทยาเลยมาแดกจังเลย
เออ จริง อยู่พัทยาจะ10 ปีแล้ว